ว่า บินมาแล้ว โดดแม่งเลยละกัน คิวไปหนึ่งสับไปสอง ระเบิดปุ้มตั้งแต่อัพ patch ใหม่ กูการซีซีตอนสับเพื่อน ระเบิดเวลา กูการซีซีตอนสับ นี่ไงเออหนึ่งหนึ่งก่อน นิ่มๆแล้วกูโดดต่อ จึ๊บ นี่สับซ้ายดิครับรู้นะ ต่อเพื่อน ไหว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  หัวแตกไปดิครับ Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกงคุ้มทุกโปรโมชั่นอยากเติมเกมประหยัดราคาถูกทักมาเลยที่ แอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม เนี่ยนึกว่าแบทแมน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Errol เลยครับ วันนี้ผมจะมาลอง test rune เจาะร้อยนะครับปกติผมจะใส่เป็น Awake Spirit Dragon Claw นะก็คือ rune ตีไวยี่สิบหกนะครับวันนี้ ลองมาเป็นสายเจาะเกราะร้อยซึ่ง skill มันจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้แนะนำเป็นสาย damage นะครับ เราเลือกตัวเป็นแก้ทางก่อนเลยเราเป็นตัวแก้ทางยีน่านะครับ เปิดก่อนเลยว่า ก็ตีมก้อนเล็กครับ เราตีแบบชิวๆตัวแก้ทางเราก็ตีแบบชิวๆแต่ว่าต้องรัดให้ได้แค่นั้น นี่รัดแค่นี้ก็พอเก้าร้อยสี่สิบนะครับจำไว้ประมาณนี้ rune เจาะร้อยนะถ้า rune ตีไว้ยี่สิบหกน่าจะเบากว่านี้นะครับ แต่ว่ามันจะตีช้าหน่อยเห็นไหม กว่าจะเก็บ passive stack อะไรแล้วแต่นะครับช้าหน่อย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยว่าชอบ skill แรงก็ใช้ rune นี้นะครับชอบความเร็วก็นั่นแหละตีไว้ยี่สิบหก เฮ้ย ตกใจตกใจว่าจะไปเช็ค buff แดงซะหน่อย โอเค fighter ยังออกได้อยู่นะครับผมเป็นลองกิโนต เคลียร์ก่อนเลยครับเพนรู้สึกว่าเมื่อกี้เห็น เห็นเปิดแล้วอะเห็นเปิดเพื่อนผมละ รีบเคลียร์รีบเติมนะครับ ไป โอ้ my god มันไม่ไปล่างล่ะเอาเพนอยู่ข้างล่างนะเพื่อน ป่านะพวกนายอยู่ข้างล่างมาทำอะไรข้างบน แล้วเบิร์นเยอะบนเยอะซะด้วยเบิร์นเฉย อืม มันอยู่ มันอยู่สองตัวมันอย่างเอาเลยโซโล่ไปหนึ่งตัว เอ้ย double kill เอ้ยไม่ใช่อยู่สองตัว อะไรวะกูงงหมดช่างแม่ง <laughs> เรนดอร์ ไอ้นี่มันน่าจะมีบินอีกครั้งหนึ่งว่า บินมาแล้ว โดดแม่งเลยแล้วกัน คิวไปหนึ่งสับไปสอง ระเบิดปุ้ม ไอ้ต่อได้ปะต่อได้ปะต่อได้ต่อได้ไหมอะ กูสับอีกสองต้นเกม ขอได้ไหมขอได้ไหมเออ ว้า triple kill ตั้งแต่ต้นเกม แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า rune นี้จริงๆผมไม่เคยใช้นะวันนี้ก็มาลองพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ โอ้โหชิบหายไปแล้วจ้า บิน เออโรแอร์ไล บินไม่เกรงใจใคร ขอเก็บแตกก่อนได้ไหมอ่ะ ขอเก็บแตกก่อนได้ไหมแล้วก็ สับแม่งเลย อ่าเราสามารถเก็บ stack อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วค่อยโอ้โหชิบหายแล้วเด็กแว้นมา ไปก่อนแล้ว ดอผมผมไม่มี skill เลยว่ะ ช็อกอย่างสวยเข้าไป อืมเอาแค่ assist เอาแค่ assist ก็พอเนี่ย เดี๋ยวบอกเพื่อนสลับแล้วนะครับจริงๆเอลสูเนี่ยได้ป้อมตั้งนานแล้วเนาะเออ นี่ผมก็ต้องกันให้ได้นะครับเราจะเลือกเบนเท่ เออล่อแอร์ไลน์ ชึบชึบ โอ้ยเอาหูค้าง เฮ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ตอแหลอันนี้ค้างจริงลองกลับไปดูได้แล้วภาพมันกระตุก เวรกรรม ณปัจจุบันนะครับ มันก็ยังค้างอยู่เออ แปลกมาก RoV ตั้งแต่อัพ patch ใหม่ กูการซีซีตอนสับเพื่อน ระเบิดเวลา กูการซีซีตอนสับ นี่ไงเออ ถ้าเรามี passive พอดีนะครับให้เราสับไปเลยมันก็จะกันซีซีนะฮึบ flicker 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 เฮเลน่ามี เสีย flicker ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นกำไรของเรา กำไรยิ่งกว่าก็คือเอา buff แดง อย่าให้เพนเกิดนะครับ คือเอรันดอร์เนี่ยมันแพ้ทางเจ้า มันชื่ออะไรอะเพนมากนะครับก็อย่าให้พี่แกเขาเกิดเลยแล้วกันไม่งั้นเราจะเล่นยากนะครับ ป่าเล่นยากเราก็เล่นยากแหละ ทำไหน ทำไหนเพื่อนทำไหนเพื่อนบินเออโรแอร์ไร ชึบ โคตรเซ็งบอโดน เออแล้วปกติผมจะเอา flicker มาเพื่อยืดระยะของ skill สองนะครับวันนี้เอาระเบิดมาด้วย ลองดูนะครับเผื่อใน fight มันจะแบบเออเหลืออีกนิดนึงก็ปิด kill ไปนะครับ เก็บ stack นี้เก็บกับคนสับไปก่อน ไม่ถึงครับ โอเคได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม ไปขวาต่อ เอ๋รันดอ ที่ผมบอกแล้วว่าตัวแพ้นะครับนี่คือการโซโล่หนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งหนึ่งก่อน นิ่มๆแล้วกูโดดต่อ จึ๊บ นี่สับซ้ายดิครับรู้นะ ต่อเพื่อน ไหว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  หัวแตกไปดิครับ หมายถึงกูด้วย เฮ้ย อ่ะมัวแล้วมัวโอเค สวยฮะ โอเคได้ออมนิอาร์มาแล้วนะครับปกติผมจะออกเป็นฟอร์สเคปแหละวันนี้ผมบอกเลยว่าจะเล่นสาย damage นะครับ ตายซะเออล้อโอแอร์ไร ซ้ายนี่ครับเพื่อน สวน สกเต็กสกเต็กเออ คิกสบอกกูตามไปด้วยเลยละกัน พี่พี่พี่ปอมผมใจ เก็บ stack ฮึบ เออ ไอตอนที่เรา ulti นะครับเพื่อนๆจะเอ่อก่อนที่เรากดอะเราไม่มี passive ตรงอ่า stack สีขาวใช่ไหมเราต้อง ulti ให้โดนฮีโร่นะครับเออมันถึงจะมี stack ให้เราสับเนาะไม่งั้นเราจะไม่มีดาบใหญ่สับนะต้องเก็บ stack ให้โดนฮีโร่นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆแบบเฮ้ยบินไปเลยมันก็จะไม่มี stack ขึ้นนะครับ stack มันก็เหมือนกับเราโจมตีธรรมดาปะ เออสังเกตดูว่ามันจะมีเสียงนะจึกจึกจึกของมันอ่ะเออประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยแบบเฮ้ยเล่น Errol ทำไมบางทีกระโดดไปสับไม่ได้เลย อย่าลืมครับเก็บเก็บ stack กับฮีโร่ด้วยตอนที่เราบินขึ้นบนหัวนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น เพื่อเพื่อเพื่อนๆสงสัยชิบหายแล้ว ดูไว้ ดูเชิงตัวนี้ไว้ อือ อือระเบิดเวลาเต็มหน้า ใส่ไม่เกาะ แรงจังอะ เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้ ไหนมาทำอะไรตรงนี้เก็บ stack อืมโอเคตายเห็นไหมเพื่อนๆ stack ผมไม่ครบก็คือมันบินไม่ครบ stack นั่นเองอ่ามันก็เลยไม่เป็นดาบใหญ่ให้เรานะครับ ห้าชาร์จก็ต้องแบบบินวนน่ะ บินวนบนหัวนะครับ วนบนหัวคำมันคุ้นๆ <laughs> วนหัว หัวไหล่หัวไหล่ แล้วก็จริงใจผมแม่งอยากออกดาบแดงชิบหายเลยว่ะเพื่อนๆแต่ว่า แรงนะครับโดนเรื่อยๆหน้าโดนเพนจะยืนให้เพื่อนนิดหน่อยแล้วกันเกมนี้เอาของกันไม่หน่อยนะครับ เออ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ผมบอกไม่มีใครเห็น สับ ตาย โดนเบรก ชิบหายเอา ไปหน้าไม่สน carry เลย หมายถึงกูเนี่ย กูกับแทงเนี่ยไม่สน carry เลย carry โดนเนี่ย มัวแต่จะคิว โอเคไปกันต่อนะครับ อันนี้เห็นเพื่อนๆจะเห็นว่า เฮ้ยทำไมเออโร่พี่บอกว่าทำไมแก้ทางอ่ายีน่ายังโดนเขาสวนอยู่เลยก็ผมไม่ได้ออกเป็นสายแบบ กันเขาเรียกว่ากันกายภาพนะถ้ากันกายภาพเราสู้ได้แบบชิวๆเลยนะครับ อันนี้ผมมาลองสาย damage ด้วยก็อาจจะ สู้ได้ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าเป็นต่อเป็นต่อเยอะเลยถ้าเราแบบใส่เข้าเข้าได้ดี ulti อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยีน่าสู้เราไม่ได้เลย ขวา ขอละกัน กูสาบก่อนเลยว่ะ เก็บ stack หืมตีธรรมดาก่อนสับไปหนึ่ง กูมีทอย กูมีทอยเพื่อนเป็นยังไง ไอฮัทออกดาบแดงนี่กูบินแล้ว บินตั้งแต่ไอ้นั่นอะบินใส่ผมละ หมายถึงตายบินหมายถึงตายเนี่ย เราต้องออกของแก้ทางกันหน่อย สับ มาดิครับ เออโล่แอร์ไลน์สับขวาแม่งออกซ้าย อ่าฆ่าอะไรเพื่อน ฆ่ายังโอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Errol ใน patch นี้ครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ สนใจตัวนี้กันบ้างนะครับผมก็เป็นตัวฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีคนหยิบเนาะเพราะว่าตัวอื่น damage มันชัดเจนกว่านะครับผมแต่ก็เล่นสนุกดีเป็นตัวที่นอก meta ผมก็ชอบเล่น meta พวก meta นอกๆเลยตัวเดิมๆซ้ำๆผมก็เบื่อแล้วนะครับก็เดี๋ยววนฮีโร่ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ offlane ใน patch นี้ก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับลิ้นพันแม่งทุกคลิปเลย